สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับช่องสร้างสวย Minecraft นะครับก็ คลิปนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านนะครับผมเป็นบ้านไม้กลางป่านั่นเองก็จะเป็นยังไงก็มาเริ่มสร้างกันเลย ใช้บล็อกหินนะวางไป9บล็อกนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ต่อมาอีก5 1 2 3 4 5ตรงนี้ก็วางไปให้เท่าอันที่9เลย3 4ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ปึ๊บให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะทุกคน ตรงนี้ก็ปูไปเลย ปึ๊บโอเค นี่นะ ก็จะได้เป็นฐานบ้านแล้วตรงนี้ก็ ต่อออกมาแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็วางเป็นบล็อกไม้สนนะทุกคน วางขึ้นมา3บล็อก1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคตรงนี้ด้วย ปึ๊บ จากนั้นก็วางเป็นบล็อกไม้สนแปรรูป ปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ นี่นะทุกคน ตรงนี้ก็ใช้เป็นบล็อกบันไดกลับหัวนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ใส่เป็นสแลบ แล้วก็ใส่เป็นบล็อกกระจกไปเลย ตรงนี้ก็ใส่เป็นบล็อกสแลบไม่ใช่สิ เป็นบล็อกขั้นบันไดกลับหัวนะ ตรงนี้ก็ใส่เป็น รั้วไม้ ตรงนี้ไม่ต้อง ตรงนี้ไม่ต้อง ตรงนี้ต้องใส่เป็นอันนั้นสิต้องใส่เป็น บล็อก slab นี่ฮะไม่ใช่สิเป็น slab door นะครับผม ปึ๊บ ตรงนี้เป็นทางเดิน ต้องมีทางเดินสักเล็กน้อยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ใส่เป็นรั้วไม้ สูงขึ้นมาสัก4อันก็ได้ เขียนยัง โอเค4ละ ใส่เป็นสแลบ จะได้ติดตะเกียงตรงนี้ มาทำในส่วนของหลังคากันต่อเลย ปึ๊บ ตรงนี้ก็ยาวมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปเลย ส่วนตรงนี้ก็ต่อขึ้นมาอีก ตรงนี้ก็ปิดไปเลย โอเค จากนั้นก็ตรงนี้ก็จะ ต่อมาอีก <coughs> จะได้วางหลังคาได้ง่ายๆนะทุกคน ปึ๊บ ส่วนตรงนี้ก็ ทำแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ใช้เป็นบล็อกขั้นบันไดกลับหัวไปแบบนี้ แล้วก็ตั้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้เป็นบล็อก slab ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบล็อก slab ปึ๊บ เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้มันได้ไหม มันดูเรียบๆไปอ่ะทุกคน เดี๋ยว ทำแบบนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็ทุบออกไปหมดเลย ใส่เป็นบล็อกขั้นบันไดกับหัว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วตรงนี้ก็ใส่เป็น บล็อกขั้นบันไดไป แล้วก็ใส่เป็น slab ตรงนี้ก็จะมี หน้าต่างสักเล็กน้อย ปึ๊บ นี่นะทุกคน แค่นี้มันก็จะดูไม่เรียบเกินไปละ ไปฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็ทุบออก ปึ๊บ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  อ่ะเสร็จละตรงนี้ มาต่อตรงนี้กันดีกว่า รีรอรีราโอเค เดี๋ยวต่อตรงนี้อีก ตรงนี้ก็ปิดไปเลย มันจะมืดแล้วเดี๋ยวผมขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนนะจ๊ะ ปึ๊บโอเค แล้วก็ใส่เป็นบล็อกขั้นบันได แล้วก็ปิดไปเลย ปึ๊บ นี่นะครับเดี๋ยว ตรงนี้ต้องใส่เป็น บล็อกขั้นบันไดสิแบบนี้ นะนี่ก็จะได้เป็น บ้านกลางป่าสนของเราละ โอเค ตรงนี้ก็ทุบออก เพื่อจะใส่เป็นเก้าอี้ แบบตอนเช้าออกมานั่งเล่นตอนเช้าอะไรประมาณนี้ ปึ๊บนี่นะครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็น ผมจะไม่สอนตกแต่งด้านในนะทุกคน คือ ไปทำกันเอาเองเลยตามใจชอบเลยนะจ๊ะ ปึ๊บตรงนี้ก็ใส่เป็นตะเกียงไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวปึ๊บ ปึ๊บฝนตกอีกแล้ว ปึ๊บ ตรงนี้เหมือนจะยังไม่ได้ใส่ประตู ปึ๊บ นี่นะทุกคน บ้านไม้กลางป่าสนของเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปเพื่อความสวยงามนั่นเอง ปึ๊บ ก็แบบเดิมนะครับ ก็จะมี ปุ๋ยนั่นเอง ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  นี่นะทุกคนก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับบ้านไม้กลางป่าสนของเรา นี่นะครับ ก็เอาไปตกแต่งกันเอาเองเลย แค่นี้ก็จะได้บ้านไม้กลางป่าสนแล้วโอ้ลืมตรงนี้ไปรู้ละทำไมด้านหน้ามันดูโล่งๆนี่นะ ต้องแบบนี้สิ ก็ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆกับผมด้วยนะครับก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนอะแค่นี้แหละ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ